โรคหัวใจเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่งทั้งผู้หญิงและผู้ชายในประเทศนี้ ในความเป็นจริง ทุกวันนี้โรคหัวใจเป็นสาเหตุของการตายของคนอเมริกันกว่า สามพันห้าร้อย คนต่อวัน นั่นหมายถึงกว่า หนึ่งล้านสามแสนคนต่อปี เทียบเท่ากับจำนวนประชากรของเมืองฟิลาเดลเฟีย หรือฟีนิกซ์เลยทีเดียว สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดโรคหัวใจนั้นก็คือการมีระดับคอเลสเตอรอลสูงกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านคนของผู้ใหญ่ชาวอเมริกัน หรือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีคอเลสเตอรอลอยู่ในระดับสูง และนับวันก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ โรคหัวใจเป็นสาเหตุการตายอันดับหนึ่ง คุณอยู่ในภาวะเสี่ยงด้วยหรือไม่ ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของสถิติที่กำลังเพิ่มสูงขึ้นอยู่นี้หรือไม่ เพราะจำไว้ว่า ไม่ว่าคุณจะสูง เตี้ย อ้วน ผอม ขาวหรือดำ คอเลสเตอรอลไม่เลือกที่รักมักที่ชัง หรือแม้แต่เด็กก็เป็นที่รับรู้กันว่าสามารถมีคอเลสเตอรอลสูงได้ สิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นอย่างแพร่หลาย
กว่า สิบ ปีที่ผ่านมาบริษัทยายักษ์ใหญ่ได้แนะนำยาสเตตินเพื่อทำหน้าที่ต่อสู้กับคอเลสเตอรอล ทุกวันนี้สเตตินเป็นยาที่มียอดขายสูงเป็นสองอันดับแรกของโลก
และแม้ว่ายาสเตตินจะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลลงได้ แต่สเตตินก็มีข้อจำกัดและมีผลข้างเคียงจากการใช้ยา
ส่วนใหญ่แล้วสเตตินลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยวิธีเดียวเท่านั้นคือยับยั้งการผลิตคอเลสเตอรอลในตับ ยาสเตตินมีประสิทธิภาพในการลดระดับของคอเลสเตอรอลที่ให้โทษต่อร่างกายหรือ แอล ดี แอล แต่มีผลเล็กน้อยในการเพิ่มคอเลสเตอรอลที่มีประโยชน์หรือ เอช ดี แอล นอกจากนี้ยาสเตตินมีแนวโน้มที่ทำให้เกิดผลข้างเคียงที่เป็นอันตราย ประมาณกันว่ามากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนอเมริกันไม่สามารถใช้ยาสเตตินได้เนื่องจากเกิดผลข้างเคียงจากการใช้ยา
พัฒนาการในปัจจุบันในเรื่องของโภชนะบำบัดถือเป็นก้าวสำคัญทางวิทยาศาสตร์ที่นำเอาวิธีการทางธรรมชาติเข้ามาลดระดับคอเลสเตอรอล ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญนั้นก็คือ Bios Life ที่ได้รับการทดสอบและพิสูจน์ทางคลินิก ได้รับการจดสิทธิบัตรและเป็นวิธีทางธรรมชาติสำหรับการดูแลระดับคอเลสเตอรอลได้อย่างสมบูรณ์
การปฏิวัติของความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ในการควบคุมและดูแลระดับคอเลสเตอรอล Bios Life ช่วยรักษาระดับคอเลสเตอรอลให้อยู่ในระดับปกติ สี่ วิธีการด้วยกันคือ ลดระดับคอเลสเตอรอลที่ผลิตจากตับ ยับยั้งการดูดซึมอีกครั้งของคอเลสเตอรอลในระบบทางเดินอาหาร ยับยั้งการดูดซึมของคอเลสเตอรอลจากการย่อยอาหาร เพิ่มเอนไซม์ในการย่อยสลายและขจัดคอเลสเตอรอลที่เป็นโทษออกจากร่างกาย
จริงๆ แล้วการศึกษาทางวิทยาศาสตร์แสดงให้เห็นว่า Bios Life สามารถช่วยลดระดับของคอเลสเตอรอลชนิดให้โทษได้โดยเฉลี่ย สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และจากผลการศึกษาพบว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มผู้มีระดับคอเลสเตอรอลสูงที่เข้าร่วมทดสอบมีระดับคอเลสเตอรอลที่ให้โทษลดลงและพบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่เข้าร่วมทดสอบมีการเพิ่มขึ้นของคอเลสเตอรอลชนิดที่ดีมากถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Bios Life ได้รับการรับรองและพิสูจน์ทางคลินิกแล้วว่าช่วยฟื้นฟูและช่วยรักษาระดับของกลูโคสและคอเลสเตอรอลในเลือด Bios Life ได้รับการคัดเลือกให้บรรจุอยู่ในหนังสือ Physician's Desk Reference ซึ่งเป็นหนังสืออ้างอิงทางวิชาการสำหรับแพทย์ในการจ่ายยาและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารให้กับคนไข้ Bios Life เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการแนะนำจากผู้ที่รักสุขภาพและผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ที่มองหาผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย ในที่สุดทางเลือกของคนนับล้านที่ต้องการควบคุมคอเลสเตอรอล ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการทดสอบและพิสูจน์ทางคลินิก ได้รับการจดสิทธิบัตร เป็นวิธีการทางธรรมชาติและปลอดภัยสำหรับการควบคุมดูแลระดับคอเลสเตอรอลได้อย่างสมบูรณ์แบบ ทางเลือกที่ไม่มีผลข้างเคียง ที่มีเป้าหมายเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของคุณ การเลือกเริ่มต้นรับประทาน Bios Life ในวันนี้ อาจเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณภาพชีวิตของคุณ อนาคตที่คุณเลือกได้